สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 ในคลิปแรกของช่องนี้นะฮะ หลังจากที่ช่องเก่าผมบินไปนะฮะ โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับคุณ Vooofman นะฮะ หรือ Vooofman ก็ไม่รู้นะ โอ้โห เล่นเป็น Zerg สีแดงนะครับ แล้วก็ช่องแชทเขาเดือดกันมากเลยนะฮะ ในขณะที่คู่ต่อสู้ของเขาคุณอะไรเนี่ย iEatGlue นะฮะ เป็น Protoss สีน้ำเงินนะฮะ ที่มุมขวาล่างนะครับผม มีการทักทายอย่างดูเดือดนะฮะในช่วงต้นเกม <coughs> โอเคก็ปล่อยไปครับ ลักษณะ ก็อย่าไปทำตามแค่นั้นพอ ฝั่งสีน้ำเงินลงมาสร้าง สิ่งก่อสร้าง บริเวณด้านล่างนะฮะ ในขณะที่ สีแดงลง Extractor ก่อนแล้วค่อยสร้าง Spawning Pool นะฮะ อย่างนี้แสดงว่า จะเล่นเกมที่แบบไม่ได้ rush ตามปกตินะฮะ ที่สร้าง Extractor เสร็จแล้วก็คือแก๊สของ Zerg นะฮะ สั่งคนงานไปเก็บเลยแล้วสีน้ำเงินมาจิ้มอะไรเนี่ย จริงๆ scout ต้องวาง อะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะ patrol นะ นี่รอบฐานไม่ใช่ patrol ดิwaypoint นะฮะ รอบฐานนี้มาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วมันก็วิ่งจากไป ลง pool ก่อนhatchery นะฮะ ของสีแดงนี่มาแล้วฐาน 2 สีน้ำเงินว่าไง สีน้ำเงิน gateway มาแล้ว แล้ว Cybernetic Core มายัง ตามมาติดๆนะฮะ ลง gateway อีกจุดนะครับ กันไว้ wall บ้านฮะ เหลือทางออกแค่ทางนี้ทางเดียวนะ โอเค Overlord ของสีแดงกำลังบินมาถึงแล้วนะฮะ กำลังบินมาถึงแล้วแปลว่าอะไรวะ โอเค <coughs> ช่างมัน อาจจะงงๆหน่อยนะฮะผมก็งงตัวเองเหมือนกันนะครับบางที โอเคแก๊สแห่งที่2อู้ speedling กำลังมานะฮะ สร้าง Zergling ออกมา โอ้โหปั๊มแต่ Zergling นะครับ ไม่มี queen ยังไม่ได้ปั๊ม queen เลยนะฮะ ลง Roach Warren อย่างรวดเร็วนะครับ ฝั่งสีแดง สีแดงถ้าไม่มี queen เนี่ยมัน จะว่ากันยากมันก็ยากนะฮะ แต่ว่าเขาต้องอาศัยกองกำลัง Zergling เอานะฮะ คือการสร้าง pool ก่อนเนี่ย spawning pool นั่นแหละ จะทำให้ฝั่ง Zerg เนี่ยสามารถ <coughs> สร้างกองทัพในช่วงต้นเกมได้อย่างรวดเร็วนะฮะ ซึ่ง Zerg เนี่ยก็จะมีอีกสายหนึ่งนะครับ ก็คือลง hatchery ก่อนนะฮะ ซึ่งการขยายฐานก่อนเนี่ยก็จะทำให้คุณมี production unit ที่เยอะขึ้นแถม เก็บ อะไรนะทรัพยากรได้เร็วขึ้นด้วยนะ อะไรประมาณนี้ โอ้โห queen เพิ่งจะมานะครับ ก็ยังดีนะที่ฝั่งสีน้ำเงินเขายังไม่บุกนะฮะ แต่ตอนนี้เขาส่ง Adept มาแล้ว เป็นหน่วย scout นะฮะ วิ่งผ่าน Inhibitor Zone ด้วยใช่ไหม Inhibitor Zone Generator ทำให้ speed ของ unit และสิ่งก่อสร้างช้าลงนะฮะ โอ้โห ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ เจอ Zergling รุมแทะนะครับ ไม่มีการย้ายร่างหนีด้วยนะฮะ จังหวะนี้ โอเค สีน้ำเงินลง base 2อยู่นะครับ คุณอะไรนะ I eat glue นะฮะ ฉันกินกาวนะ มัน รสชาติเป็นไงวะกาว เดี๋ยวเขาไม่อัปเกรดเขาไม่ได้ research warp gate เหรอฮะ ลง Robotics Facility ต่อเลยนะครับผม Research Warp Gate Warp Gate เพิ่งจะ Research นะฮะ อันนี้ช้านะครับผม โอ้โห แล้วเนี่ยสีแดงเข้ามาจ่อหน้าบ้านงี้แล้ว แล้วคุณจะเข้าไปได้ยังไง แล้วเขามี โอ้โห Ravager ด้วย เพราะว่าเขาสร้าง Roach Warren แล้วนะ เนี่ย Roach Warren เรียบร้อย อ้าว แล้ว base 2ของฝั่งสีแดงไม่มีคนงานด้วยนะฮะโอเคมาดูจุดนี้ดีกว่า ใส่กันนะครับ อะไรนะ Ravager นะครับ ใช้ skill ดอกไม้ไฟนะฮะ นี่ไง จริงๆมันชื่อ Corrosive Bile นะฮะ แต่ว่าผมชอบเรียกงี้ อย่างน้อยน้ำเงินก็คิดว่าตัวเองจะต้านได้อยู่นะครับเน้นใช้ shield battery เสริมกำลังนะครับ แล้วในที่สุดมันก็ตายนะฮะ เข้ามาได้แล้วสีน้ำเงินเขาทำอะไรเนี่ย โอ้คือแบบ อับจนสิ้นหนทางถึงขนาดต้องดึง probe มา ไล่ช็อตเลยนะครับ อย่างนี้มันจะทำให้เสียจังหวะเก็บแร่นะฮะ โอ้โห เนี่ยแหละครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ถ้าหากว่า warp gate มันมาช้าเนี่ย คุณก็จะผลิต unit ได้ช้านะฮะ แล้วมันก็ แหละ นะฮะ ป้องกันบ้านก็ ไม่ดีช้าด้วยนะครับ ผมว่าสีน้ำเงินมีโอกาสแพ้สูงมากเลยนะ แต่ว่า Immortal มาแล้วนะฮะ Immortal นี่อาจจะเปลี่ยนเกมก็ได้นะดูทรง Immortal เอาไปสู้กับ Zergling ไม่ได้อย่างนั้นแหละครับ ต้องเอาไปยิง Ravager นะฮะ เราสีแดงก็ไม่ยอมถอยด้วย Ravager ตาย ตายไปหนึ่งตายสองไม่ยังนะครับผม โอ้ผมว่าอย่างนี้ ฝั่งคุณ Vooofman นี่ต้อง ฝั่งสีแดงนะฮะ สร้าง Zergling เยอะๆเลยนะครับ เอามาเคาน์เตอร์นะฮะ เรียบร้อยลุมแทะไป จบนะครับ อ้าว น้ำเงินจะมาวาง gateway เพิ่ม โดนบล็อกนะครับ เอา pylon พังไฟดับเรียบร้อยฮะ สร้าง unit ไม่ได้แล้วครับ มีแค่ Robotic Facility นะฮะ มีแค่ Robo แล้วตอนนี้ Zergling ของสีแดงไหลเข้า base หลักแล้วนะครับผม มาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ โอ้โห มีการกดมาอีก 12 ตัวนะฮะ เยอะนะครับผม โอเค ผมว่าฝั่งสีแดงนี่คือจะเน้นจะเล่นไปที่การ rush นะฮะ เขาก็เลยไม่ได้ สร้างตัวเก็บแร่เพิ่ม แต่จริงๆควรสร้างนะฮะ เอาเงินมาลง เขาก็เลยเอาเงินมาลงกับ Zergling มากกว่านะผมว่า Stalker โดนรุมแทะ shield battery คอย heal นะ ช้าแล้วครับ โอ้โห ถึงกับต้องใช้ Chrono Boost กับไอ อะไรนะ warp gate ตรงนี้เลยนะ สีน้ำเงินนี่ก็ป้องกันบ้านสุดชีวิตนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มี Zergling ฝูงหนึ่งวิ่งไหลเข้าบ้านไปแล้วเรียบร้อยนะบ้านหลักด้วยนะ base หลักด้วย ส่ง Adept มาเคลียร์ตัวเดียวนะครับ 2 ตัว 3 ตัวน่าจะพอได้อยู่นะเนี่ย ร่างแต่จะทันไหม ผมว่าต่อให้ลงมาตรงนี้ก็น่าจะตายอยู่ดีนะ สีแดง สีแดงนี่มีเงินเยอะมากนะฮะ มีแร่อยู่1,000 กว่านะฮะ มีอะไรเนี่ย Adept คือ Adept ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับในการสู้กับ Zergling แต่ว่าเจอเยอะขนาดนี้เนี่ยผมว่ามันเอาไม่อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะดูต่อไปเรื่อยๆนะครับว่า ฝั่งสีน้ำเงินเขาจะทำยังไง จะพลิกกลับมาชนะได้หรือไม่ แต่ผมว่าคงไม่ชนะแล้วฮะ เรียบร้อย มีการพิมพ์ด่ากันแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเคฝั่งสีน้ำเงินก็ได้กดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Vooofman ฝั่งสีแดงนะครับ ผู้เล่น Zerg คือถ้าหากว่าคุณสังเกตช่องแชทเมื่อกี้นะ คุณจะเห็นด้วยนะครับว่าสีน้ำเงินเนี่ยบอกว่า you don't know how to play ใช่ไหมก็คือ เขาด่าสีแดงอ่ะว่าเองอ่ะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเกมนี้แม่งเล่นยังไง จริงๆอ่ะ เอาตามจริงนะครับคือเกม RTS นะมันมีวิธีเล่นหลากหลายมากนะฮะอันนี้รวมถึงชีสแล้วก็ Rush แล้วก็กลยุทธ์ต่างๆด้วย เป้าหมายหลักของเกมนี้ก็แค่ทำไงก็ได้ให้ชนะนะฮะแค่นั้นแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ